สวัสดีเจ้า วันนี้ลำแต๊ช่องกูรูล้านนานะเจ้า วันนี้เรามาปะกันแหมรอบเจ้าตี้ไฮโซบ้านนานะเจ้า วันนี้เชฟนิกมีเมนูพิเศษอย่างจะแนะนำเจ้า
วันนี้มีเมนูตำป่าเส้นเหนียวนะคะ เป็นตำส้มตำแล้วก็จะมีเส้นขนมจีนที่ อร่อยอร่อยนะคะ เป็นขนมจีนอบแห้งค่ะ แล้วเราก็จะเอามาแช่น้ำเพื่อที่จะต้มนะคะ ที่เรียกว่าตำป่าเส้นเหนียวก็คือ จะเหนียวที่ใช่ค่ะ
ตัวเนี้ยใช่ไหมที่เหนียว อ๋อ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกในการทำส้มตำนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ สี่ห้าเม็ดพอนะคะ จะได้ไม่เผ็ดมากเนาะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาล ลงไป นิดนึง
น้ำตาลทรายขาว
ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ แล้วก็โขลก ไปจ้า แล้วเราก็จะปรุงรสค่ะ
เชิญค่ะคุณชัยนรงค์ค่ะ
อ๋อค่ะเชิญ
กว่าจะหานี่หายากขนาด
ใส่
จาก
เลยไป
น้ำปลาร้า
หนังสือพิมพ์ธุรกิจภาคเหนือค่ะนก
ลงไปค่ะ
นี่น้องนกแฟนคุณจ้าย
หนึ่งทัพพี
กำลังกำลัง
นะฮะ
ทำตำป่าเส้นเหนียว
ภรรยาไม่ใช่แฟนภรรยา
เดี๋ยวจะใส่ปูนาดองนะคะเป็น
กว่าจะมาก็เป็นหลง
สูตรเด็ดของทางร้านนะคะ
ไปรอที่หน้าวัด
นี่เลยค่ะ
หน้าที่จะไปพูดเลย
ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
บรรยากาศมันดีนะหลังต้น
อืมจ้ะ
ก็จะหั่น
ต้องเดินชม ดูลง
ที่นี่เป็นอะไร
มะเขือเทศลงไปสัก
อยู่ด้วย
ห้าลูกนะคะ
อ่าตรงบนหมู่บ้านทางร่วมกำลังกำลังเริ่มทำร้าน
มะนาวลงไป ประมาณหนึ่งลูกค่ะ แล้วก็ จะบีบตอนสุดท้าย ว้าว ก็จะใส่ น้ำของปูดองลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วความหอมของปูดองค่ะ เราก็จะคลุกก่อนนะคะ จะจะชิมก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่เส้นมะละกอ อืม นัวแล้วค่ะ ตำป่านะคะ จะใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปด้วยนะคะ เพื่อความหอมค่ะ มันจะเป็นเอกลักษณ์ ของตำป่า เครื่องของตำป่านะคะ ก็จะมีหน่อไม้ หอยโข่งด้วยค่ะ ทางอีสานจะชอบกินหอยโข่งนะคะ ปูนาหอยโข่งอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วค่ะ ใส่มะละกอลงไปนิดหน่อยค่ะ ค่ะ พอตำมะละกอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเส้นเหนียวของเราที่เราต้มไว้มาลงนะคะ อันนี้เป็นเส้นเหนียวที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็เอาไปผ่านน้ำเย็นมาแล้วนะคะ สีของเส้นนะคะ เป็นสีจากธรรมชาตินะคะ ของอัญชันค่ะ เสร็จแล้วค่ะตำป่าเส้นเหนียวของเรา เดี๋ยวเราจะจัดจานแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะแม่อ้อตำป่าเส้นเหนียวค่ะของเมนูของไฮโซบ้านนาต้อง
ขอบคุณเจ้า
ต้องท้าให้ แม่อ้อลอง
เดี๋ยวต้องชิม เพราะว่าเมื่อกี้เห็นตอนทำนะ
ลองชิมนะคะ
ตอนทำเส้นละมันเหนียวเดี๋ยวขอท้าพิสูจน์ก่อนนะเจ้า
ต้องชิม ที่ตัวเส้นตัวนะจ๊ะ
ท้าพิสูจน์ตรงเส้นนะเจ้า เป็นเมนูที่เพิ่งเคยได้ยินนะเจ้า <laughs> อาจจะเชยนะเจ้า คนอื่นอาจจะฮู้นะเจ้า แต่ว่าบ่ฮู้เลย อ่า เหนียวสมจื้อเลยเจ้า ขอกินชิมก่อนนะเจ้าอืมหนัวขนาดเจ้า ล้ำขนาดเจ้า
ลำก็ค่ะ
แซ่บหลาย
ล้ำเจ้า
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ล้ำแต๊แต๊เจ้า หามาพิสูจน์เหมือนอันลำแต๊ของช่องกูรูล้านนาเลยนะเจ้า ที่ไฮโซบ้านนาเจ้า
เจ้า
ชอบรายการเฮานะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ตัวเจ้า เราจะได้มีกำลังใจทำมาให้ท่านผู้ชมต่อๆไปอีกหลายเมนูเจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณเจ้า